5 เรื่องจริง ที่ไม่มีคำอธิบาย 1. คนที่โทรกลับมาจากศพ สหรัฐ เดือนกันยายนปี 2008 หลังเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกันที่แคลิฟอร์เนียมีผู้เสียชีวิต 25 ราย หนึ่งในนั้นคือชาลส์เพก แต่ที่น่าขนลุกคือ มือถือของเขาโทรหาครอบครัวและคนใกล้ชิดถึง 35 ครั้ง ในช่วง 11 ชั่วโมงหลังจากเขาเสียชีวิตแล้ว ทุกครั้งที่รับสายไม่มีเสียงใดๆ แค่เงียบแต่โทรซ้ำ เมื่อเจ้าหน้าที่พบศพในวันถัดมาโทรศัพท์ของเขาพังยับอยู่ใต้ซาก อ้างอิง ABC News 2008 Snopes FSD Check True 2. โรงแรม 4 ดาวที่ไม่มีในแผนที่ อิตาลี นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส2คน จองโรงแรมผ่านเว็บไซต์ดัง ชื่อว่า Hotel Ela Firm ในเมืองเล็กๆชายแดนอิตาลี รีวิวดีราคาถูกเกินจริง เมื่อไปถึงพวกเขาพักอยู่คืนหนึ่ง ทุกอย่างดูเหมือนยุคโบราณไม่มี Wi-Fi ไม่มีสัญญาณ อาหารเช้าเป็นขนมปังแห้งและน้ำผลไม้ใส่ขวด แต่พอตื่นเช้าวันถัดมาโรงแรมหายไป กลายเป็นทุ่งร้างกับตึกเก่าทรุดโทรม ไม่มีป้ายไม่มีคนไม่มีแม้แต่ร่องรอย อ้างอิง กระทู้ Reddit r Glitch in the Matrix และ Daily Mail UK ปี 2019 3. คนแปลกหน้าบนเครื่องบิน บราซิล ไฟลต์ข้ามรัฐจากรีโอไปเซาเปาโล ผู้โดยสารนั่งเต็มยกเว้นแถวหน้า ชายคนหนึ่งอายุมากสวมชุดขาวสะอาดไม่มีสัมภาระ ยิ้มและบอกแค่ว่านั่งได้ไหม ลูกเรืออนุญาตเพราะมีที่ ระหว่างบินเครื่องตกหลุมอากาศอย่างรุนแรง แต่ไม่มีใครบาดเจ็บ หลังเครื่องลงจอด ชายคนนั้นหายไปจากห้องโดยสาร ไม่มีชื่อในรายชื่อผู้โดยสาร ไม่มีในภาพกล้องวงจรปิด ลูกเรือหลายคนเชื่อว่า เขาไม่ใช่คน อ้างอิง เรื่องเล่าจากสายการบินในบราซิล กลุ่มพนักงานต้อนรับสาย LATAM Airlines 4. เสียงจากป่ามืด เชียงราย ทีมค้นหาเด็กหลงป่าในปี 2564 ป่าทึบในเชียงรายค่ำแล้ว แต่ยังมีเสียงเรียกชื่อเด็กเป็นระยะ เจ้าหน้าที่บันทึกเสียงไว้ เสียงนั้นพูดชื่อเด็กถูกต้องชัดเจนและซ้ำหลายครั้ง แต่น่าแปลกคือทิศทางเสียง ลอยวนไม่มีที่มา เจ้าหน้าที่วิทยุแจ้งกันว่าไม่มีใครพบตัว เช้าวันถัดมาเด็กเดินออกจากป่าเอง และพูดเพียงว่า หนูไม่กลัวเพราะมีคนมาเรียกให้เดินตาม อ้างอิง รายงานข่าวท้องถิ่นและเชียงรายไทม์ 2564 5 เทียนเล่มสุดท้าย บ้านเก่าที่อยุธยา ครอบครัวหนึ่งย้ายเข้าบ้านไม้หลังเก่า ทุกคืนจะได้ยินเสียงลากของบางอย่างบนพื้น บางวันมีกลิ่นไหม้จากใต้ถุน คืนหนึ่งไฟดับทั้งบ้านพ่อบ้านจุดเทียนเล่มสุดท้ายไว้หน้าหิ้ง ไม่นานนักได้ยินเสียงเดินลงบันได และกลิ่นควันชัดขึ้น ไฟติดอีกครั้งเทียนเล่มนั้นหายไป แต่พบรอยเท้าดำไม่คล้ายถ่านที่พื้นไม้ เจ้าของบ้านเก่ามาเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนมีคนเผาตัวตายใต้ถุนบ้าน และทุกครั้งที่มีไฟดับ วิญญาณเธอจะกลับมาขอแสงเทียน อ้างอิง รายการตี 10ตอนบ้านผีสิงอยุธยาปี 2010 ถ้าเคยเจอเรื่องที่ไม่มีคำอธิบายแบบนี้ คอมเมนต์มาได้เลย หรือถ้าฟังแล้วหลอนจนอยากเล่าให้คนอื่นรู้ กดแชร์ไว้แล้วเตรียมเจอ EP 3 ที่เข้มข้นกว่านี้ กดติดตามไว้เลยเพราะบางอย่างไม่ควรถูกลืม